สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Mahjong Nights คืนไพ่นกกระจอก เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญอีโรติก เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ Mahjong Nights คืนไพ่นกกระจอก เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าอเล็กซ่า ซึ่งเธอนั้นอาศัยอยู่กับแม่ของเธอที่มีชื่อว่าเอเธอร์ โดยที่เอเธอร์เธอได้อยู่กับสามีใหม่ของเธอที่มีชื่อว่าลีโอ และในวันนี้เอเธอร์เธอก็ได้ชวนเพื่อนๆของเธอนั้นมาเล่นไพ่นกกระจอกกันที่บ้าน และจะพักอยู่ที่นี่เป็นเวลาสามวันสามคืน เธอจึงไปบอกกับคนสวนของเธอว่าให้ไปช่วยหาไพ่นกกระจอกที่อยู่ในห้องเก็บของด้วยกัน หลังจากนั้นลีโอ สามีของเอเธอร์ก็ได้กลับเข้ามาที่บ้าน หลังจากไปซื้อข้าวของมาจากตลาด ซึ่งเขาก็ไม่เรียกให้คนนั้นไปช่วยยกของ และเขาก็จะไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อเขานั้นเปิดประตูเข้าไป ก็ได้เจอกับอเล็กซ่าที่เธอนั้นกำลังทำธุระในห้องน้ำอยู่ อเล็กซ่าเธอจึงรีบออกจากห้องน้ำไป ส่วนตัวของลีโอก็มองตามเธอตามเป็นมัน เพราะว่าเขานั้นชอบอเล็กซ่านั่นเอง หลังจากนั้นอเล็กซ่าเธอก็ไปช่วยลีโอนั้นยกของ หลังจากยกของเสร็จก่อนที่เขาจะขับรถออกไป เขาได้บอกกับอเล็กซ่าว่าให้บอกเอเธอร์ด้วย ว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปซื้อของอีก และจะกลับเข้ามาค่ำๆ หลังจากนั้นเรื่องราวตัดมาที่เอเธอร์แล้วก็คนสวนที่เขามาช่วยกันยกโต๊ะเพื่อจะเล่นไพ่นกกระจอกกันในคืนนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆของเอเธอร์ก็เริ่มทยอยมา คนที่มาก่อนใครเลยก็คือวายกับอสน เมื่อทั้งสองคนมาถึงก็ได้โชว์เอกสารหลังจากไปตรวจร่างกายมาแล้ว พอหน้าตอนนี้กำลังมีโรคระบาดอยู่ในทุกที่ พวกเขาจึงต้องยืนยันว่าพวกเขานั้นไม่ได้ติดเชื้อ เมื่อเอเธอร์นั้นสบายใจ พวกเขาทุกคนจึงเข้าไปกอดกัน หลังจากนั้นอสนกับวายก็ได้เข้ามาในบ้าน แล้วก็ได้มาเจอกับอเล็กซ่า อสนจึงเข้ามากอดอเล็กซ่าเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว พวกเขาจึงชมอเล็กซ่าไปว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวย แบบนี้ไปเป็นดาราได้เลยนะ ซึ่งตัวของอเล็กซ่าเธอก็จะขอตัวไปเตรียมอาหาร หลังจากนั้นเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินทางตามมาถึง เธอมีชื่อว่าแอม แล้วก็มีเอกสารการตรวจร่างกายมาเหมือนกัน ซึ่งเธอนั้นมาพร้อมกับรถตู้ที่มีคนขับรถมาด้วย และในคืนนั้นทุกคนก็มาเริ่มตั้งวงเล่นไพ่นกกระจอกกัน เรื่องราวตัดมาในครัว อเล็กซ่าเธอนั้นเรียนออนไลน์เกี่ยวกับการทำอาหาร ซึ่งขณะนั้นคนสวนเขาก็กำลังทำกับข้าวอยู่ด้วย อเล็กซ่าเธอจึงเป็นคนแนะนำและสอนวิธีให้กับเขา ขณะนั้นเอง แกสปา คนขับรถของแอมก็ได้เดินเข้ามาในครัว และบอกว่าเขานั้นหิวข้าว อเล็กซ่าจึงบอกว่าเขานั้นตักกินได้เลย ซึ่งตัวของแกสปาเขาก็ตักข้าวเยอะมากๆ อเล็กซ่าจึงตักกลับให้กับเขา ซึ่งตัวของเขานั้นดูเหมือนว่าจะประทับใจอเล็กซ่าที่เธอนั้นมีน้ำใจให้กับเขาแบบนี้ เมื่อเขานั้นเดินออกไปที่ด้านนอก เขาก็ยังจ้องมองมาที่เธอ แล้วก็แอบยิ้มแบบกรุ้มกริ่ม หลังจากนั้นเมื่ออเล็กซ่านั้นเตรียมอาหารเสร็จ ทุกคนนั้นก็เริ่มเข้ามานั่งในโต๊ะอาหาร ซึ่งตัวของอเล็กซ่าเธอก็ยังคงไปเรียนออนไลน์อยู่เหมือนเดิม ทุกคนเมื่อได้ชิมฝีมือของอเล็กซ่าแล้ว ก็ต่างพากันชื่นชม แม่เธอจึงบอกว่าอเล็กซ่านั้นเป็นคนทำ เธอนั้นเป็นเชฟและกำลังเรียนออนไลน์อยู่ หลังจากนั้นอเล็กซ่า เธอเมื่อเรียนเสร็จก็ได้ไปนั่งสูบบุหรี่ที่หลังบ้าน แล้วก็ได้เจอว่าแกสปาเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่อย่างอร็ดอร่อย และเขาก็ชมเธอ ซึ่งเขาก็บอกไปว่าเขารู้ว่าเจ้านายของเขามาเล่นไพ่ที่นี่สามวันสามคืน เขาคิดว่าเขาจะไม่มีเพื่อนแล้ว แต่โชคดีที่ได้เจอกับอเล็กซ่า เขาจึงขอ ไอ จี เธอไว้ ซึ่งอเล็กซ่าก็ให้มาด้วย หลังจากทุกคนนั้นเล่นไพ่นกกระจอกกันไปสักระยะ ตัวของแอมเธอก็บอกว่าเธอนั้นเมื่อย เธอจึงขอตัวมาพักก่อน ซึ่งเธอก็มาเจอกับแกสปา เธอจึงบอกให้แกสปานั้นไปนวดให้กับเธอหน่อย และแอมกับแกสปาก็ไปสูบบุหรี่กันที่รถตู้ หลังจากนั้นเมื่อสูบบุหรี่เสร็จ เธอจึงบอกให้แกสปานั้นเข้าไปนวดเธอในรถ หลังจากนวดกันไปก็เปลี่ยนกันเป็นนาบแทน และทั้งสองคนก็ทำการสัมปทานกันอย่างเมามัน หลังจากเสร็จกิจ แอม เธอจึงขอตัวไปโทรศัพท์ แล้วก็บอกให้แกสปานั้นเข้าไปเล่นไพ่แทนเธอ หลังจากแอมคุยโทรศัพท์เสร็จ เธอก็มาเล่นต่อ เรื่องราวตัดมาที่อเล็กซ่า ขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ ก็มีคนทัก ไอ จี เธอมา ซึ่งนั่นก็คือแกสปานั่นเอง เธอคุยกับเขาแล้วก็แอบยิ้มไปด้วยเรื่อยๆ หลังจากนั้นตัวของอเล็กซ่า เธอก็ได้หยิบผ้าขนหนูไปอาบน้ำ เรื่องราวตัดมาที่ลีโอ หลังจากที่เขานั้นกลับมาจากซื้อของ เขาก็เดินผ่านตรงรถตู้ ที่ตัวของแกสปาเขากำลังสูบบุหรี่อยู่ ลีโอจึงบอกกับแกสปาไปว่า ให้เก็บพวกก้นบุหรี่ไปทิ้งซะ อย่ามาทิ้งเรี่ยราดแบบนี้ ซึ่งเขานั้นก็ไม่ชอบ เพราะว่าเขานั้นเหม็นกลิ่นบุหรี่ด้วย หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็ทักทายทุกคนที่กำลังเล่นไพ่อยู่ ลีโอเขาได้เดินเข้าไปในครัว แล้วก็หยิบเบียร์ขึ้นมากิน ก่อนที่เขาจะเดินขึ้นไปเคาะห้องของอเล็กซ่า ที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เขาได้บอกว่าเขานั้นซื้อ MacBook มาให้เธอเครื่องใหม่ เอาไว้เรียนออนไลน์ หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องของอเล็กซ่า และเขาก็ได้กลิ่นหอมของเธอที่เธอนั้นเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เขาอดใจไม่ไหว จึงเข้าไปสูบดมอย่างใกล้ชิด แล้วก็ใช้วิชามือปลาหมึกนั้น ปูไต่ไปตามตัวของเธอ ซึ่งอเล็กซ่าเธอก็ดูหวาดกลัวมากๆ แต่ว่าลีโอก็ไม่ได้ทำอะไร เพียงแต่บอกว่าเขาเอา MacBook มาให้ แล้วก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งไว้แต่ความหวาดกลัวให้กับอเล็กซ่า เธอจึงเอาผ้าขนหนูนั้นมาเช็ดตามตัว เพราะเธอนั้นรู้สึกขยะแขยง ซึ่งตอนที่เธอนั้นมองออกไปที่ด้านนอก เธอก็เห็นว่าแจ๊สปาเขากำลังจัดของอยู่ที่ด้านหลังรถตู้ หลังจากนั้นเธอจึงได้เดินลงมาที่ด้านล่าง แกสปานั้นพยายามทักทายอเล็กซ่า แต่เธอนั้นกลับไม่พูดกับเขาสักคำเดียว อเล็กซ่าเธอได้มาที่ห้องของคนสวน แล้วก็มาขอนอนด้วย ซึ่งนอนที่แปลว่านอนเฉยๆนะครับ เพราะทั้งสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้มีคิดอะไรเกินเลย อเล็กซ่านั้นเธอเศร้าใจมาก ที่เธอนั้นต้องทนกับลีโอแบบนี้ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว เธอถึงกับต้องนอนร้องไห้ และในเช้าวันต่อมา ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นที่ห้องของลีโอ เมื่อลีโอนั้นรับสาย คนที่โทรเข้ามาคือเจ้าหนี้ของเขา ที่เขาไปติดหนี้เอาไว้ และโทรมาทวงหนี้ เอเธอร์จึงถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ลีโอก็บอกว่าไม่มีอะไร ซึ่งขณะนั้นที่เขานั้นมองออกไปตรงหน้าต่าง เขาก็เห็นว่าอเล็กซ่ากับแกสปาทั้งสองคนมานั่งคุยกัน ก่อนที่อเล็กซ่านั้นจะลุกออกไป ซึ่งตัวของลีโอเขาไม่พอใจมาก เขาจึงเดินมาดักอเล็กซ่าไว้ และบอกว่าอย่าไปสนิทสนมกับแจ๊สปา เพราะว่าเขานั้นเป็นเพียงแค่คนขับรถเท่านั้น หลังจากนั้นทุกคนก็ลงมาทานข้าวกัน ที่โต๊ะกินข้าวใกล้ๆกับสระว่ายน้ำ แต่จู่ๆก็มีคนเข้ามาทวงหนี้ลีโอถึงในบ้าน ซึ่งณตอนนี้เนื่องจากมีภาวะโรคระบาดทำให้ภาวะการเงินของลีโอไม่ค่อยดี จึงทำให้เขานั้นไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ จึงทำให้อสนนั้นต้องคุยกับเอเธอร์ เรื่องที่ว่าลีโอนั้นมีปัญหาการเงินแล้วไปติดหนี้อะไรมา และจู่ๆตัวของอเล็กซ่าเธอก็เปลี่ยนใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงมาเล่นน้ำ จนทำให้ทุกคนนั้นตกตะลึงในหุ่นสวยๆของเธอ ไม่เพียงแค่นั้น ชายหนุ่มทุกคนนั้นก็มองตาเป็นมัน โดยเฉพาะตัวของแจ๊สปา จึงทำให้ลีโอนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก รวมถึงแอมด้วย ที่เห็นว่าแจ๊สปานั้นมองอเล็กซ่าตาเป็นมัน เธอจึงเรียกให้เขานั้นมาหาเธอ หลังจากนั้นวายก็ลงไปเล่นน้ำกับอเล็กซ่า แต่ว่าที่ลีโอไม่หึงวาย เพราะว่าวายนั้นเป็นเกย์ ซึ่งขณะนั้นเองก็มีเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้ลีโออีกแล้ว ขณะที่เขานั้นกำลังคุยโทรศัพท์ด้วยอารมณ์โมโห คนสวนก็เดินยกของเข้ามา เขาไม่พอใจที่มาเดินเบียดเขาแบบนี้ เขาจึงผลักคนสวนนั้นตกน้ำ แต่อเล็กซ่าก็ได้ช่วยดึงเขาขึ้นมา หลังจากนั้นอเล็กซ่าเธอก็แอบมาคุย ไอ จี กับแจ๊สปาอีกแล้ว ซึ่งลีโอก็เข้ามาในห้องของเธอ แล้วก็สั่งเธอว่าเธออย่าทำแบบนั้นอีก ในตอนที่เธอนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าไปใส่ชุดว่ายน้ำและลงไปเล่นน้ำต่อหน้าคนอื่น หลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไปลุ่มด้ามกับเธอ จนทำให้อเล็กซ่านั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่เธอนั้นหนีจนตกเตียงไปเลย ส่วนตัวของลีโอก็ไปนอนบนเตียงของเธอ ก่อนที่เขานั้นจะลุกออกไป และปล่อยให้อเล็กซ่านั้นนั่งอย่างหวาดกลัวอยู่ในห้อง อเล็กซ่าเธอตัดสินใจจะหนีไปจากบ้านหลังนี้ แต่เมื่อเธอนั้นเดินออกไปที่หน้าบ้าน ก็ได้เจอกับคนงานของลีโอที่ไล่ให้เธอนั้นกลับไป หลังจากนั้นพวกเอเธอร์ก็มานั่งเล่นไพ่นกกระจอกกันอีก ซึ่งเอเธอร์เธอก็เดินเข้ามาหาลีโอ และเห็นว่าลีโอนั้นกำลังเล่นพนันไก่ชนอยู่ เธอจึงถามว่าลีโอนั้นมีปัญหาเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง มีหนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร และบ้านหลังนี้ล่ะลีโอเอาไปจำนองไว้หรือขายไปแล้ว ซึ่งลีโอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงผลักเอเธอร์จนล้มลงไปตรงที่นอน และบอกว่าเอเธอร์นั้นไม่ต้องมายุ่ง และต่อไปไม่ต้องมาถามเขาเรื่องนี้อีก ซึ่งในคืนนั้นเอเธอร์ เธอก็อยากจะพักผ่อน เธอจึงให้อเล็กซ่านั้นมาเล่นไพ่นกกระจอกแทนเธอ เช่นเดียวกับแอมที่เธอนั้นให้แจ๊สปามาเล่นแทนเธอ ส่วนตัวของลีโอ เขาก็มานั่งดูไก่ชนที่กำลังตีกันอยู่ ซึ่งเขานั้นก็ลงเงินเอาไว้ แต่ข้างที่เขานั้นลงกลับแพ้ ซึ่งก็ทำให้มีเจ้าหนี้นั้นโทรมาทวงหนี้ลีโออีก ในตอนแรกที่เขากล่าวว่าถ้าได้เงินมาจะเอาไปโปะหนี้ เขากลับสร้างหนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ เมื่อกลุ่มไพ่นกกระจอกนั้นเล่นกันได้สักพัก ตัวของวายกับอาสนก็จะขอตัวไปเข้านอน ซึ่งก็เหลือเพียงแค่อเล็กซ่ากับแจ๊สปาเท่านั้น เมื่อทั้งสองคนได้อยู่ใกล้กัน ขณะที่แจ๊สปากำลังช่วยอเล็กซ่านั้นเก็บพวกอุปกรณ์ไพ่นกกระจอกอยู่ จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นจูบกันอย่างดูดดื่ม และกำลังจะทำการสบเดเฮกันอย่างเมามัน แต่ว่าขณะนั้นเองวายเขาก็มองจากทางกระจกด้านในบ้าน และเห็นว่าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกัน ซึ่งจังหวะเดียวกันกับที่แอม เธอได้เข้ามาตรงนี้พอดี แต่โชคดีที่ว่าอเล็กซ่ากับแจ๊สปา ทั้งสองคนได้ยินว่ามีคนเดินเข้ามา แจ๊สปาจึงหลบไป ส่วนอเล็กซ่า เธอก็นั่งเก็บไพ่นกกระจอกเหมือนเดิม ซึ่งหลังจากนั้นแอม เธอก็เดินไปเจอกับแจ๊สปา เธอจึงถามไปว่าแจ๊สปานั้นไปไหน แจ๊สปาจึงบอกไปว่าเขาไปเดินเล่น หลังจากนั้นแอมก็ให้แจ๊สปาพาไปส่งที่รถตู้ เพื่อเธอนั้นจะพักผ่อน ซึ่งอารมณ์ของแจ๊สปานั้นยังคงติดอยู่ เขาจึงปีนขึ้นไปที่ด้านบนห้องของอเล็กซ่า และจะไปต่อให้มันจบ ซึ่งเสียงมันก็ดังลงมาถึงห้องของลีโอ เขาจึงไปเคาะประตูของอเล็กซ่า และเปิดเข้าไปที่ด้านใน แต่กลับพบว่าอเล็กซ่านั้นนอนหลับอยู่ เขานั้นพยายามหาไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เจอใคร เขาจึงกลับไปนอน ซึ่งตัวของแจ๊สปา เขาได้มาหลบอยู่ที่นอกหน้าต่าง เช้าวันต่อมาเมื่อลีโอนั้นลงมาที่ห้องครัว ก็ได้เจอกับอเล็กซ่าที่กำลังคุยอยู่กับแจ๊สปาอย่างสนิทสนม เขาจึงไล่ให้แจ๊สปานั้นออกไปจากครัวนี่ และบอกว่าควรขับรถไม่ควรเข้ามาในห้องครัว และเขาก็มาเตือนอเล็กซ่าว่าอย่าไปสนิทสนมกับแจ๊สปา ถือว่าเป็นการเตือนแล้วนะ และอย่าหาว่าเขานั้นไม่เตือน หลังจากนั้นอเล็กซ่า เธอก็เข้าไปในรถตู้ของแจ๊สปา และบอกว่าเธอนั้นอยากจะไปจากที่นี่ ให้แจ๊สปานั้นช่วยพาเธอหนีหน่อย แต่แจ๊สปาก็ไม่ค่อยกล้า จึงบอกว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาหาวิธี แต่ขณะนั้นเอง แอม เธอกำลังเดินตรงมาตรงนี้ แต่ด้วยความที่ว่ารถตู้มันฟิล์มมืด จึงทำให้มองไม่เห็นว่าอเล็กซ่าอยู่ด้านใน แจ๊สปาจึงลงไปรับหน้าเพื่อให้อเล็กซ่านั้นไปซ่อนตัวที่ด้านหลังรถ หลังจากนั้นแอมเธอก็บอกให้แจ๊สปานั้นนวดเธอ ซึ่งเริ่มจากนวดก็เปลี่ยนเป็นหน้าเหมือนเดิม ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะทำการสมาธิกันอย่างเมามัน โดยที่ก็ไม่ได้สนใจว่าอเล็กซ่าจะแอบมองอยู่ทางด้านหลัง ขณะที่ตัวของแจ๊สปากำลังทำมันอย่างดุเดือด เขาก็ส่งสายตามามองที่อเล็กซ่า จนทำให้อเล็กซ่านั้นรู้ว่าแจ๊สปานั้นก็ทำแบบนี้กับทุกคน และไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอจริงๆ เรื่องราวตัดมาที่ลีโอ ซึ่งณตอนนี้ก็มีคนมาทวงหนี้เขาเหมือนเดิม แต่เขาก็บอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับเจ้านายของทุกคนเอง ให้พวกลูกน้องที่มาตามเก็บหนี้กลับไปก่อน ซึ่งเอเธอร์ เธอก็มาบอกกับลีโอว่าลีโอนั้นไม่ต้องเครียดเรื่องหนี้ เดี๋ยวเธอจะหาทางช่วยลีโอเอง ให้ลีโอนั้นไปผ่อนคลาย ด้วยการไปเล่นไพ่นกกระจอกแทนเธอที หลังจากนั้นลีโอเขาก็ไปนั่งเล่นไพ่กับทุกคน จนถึงค่ำมืด ซึ่งด้วยภาวะเครียดของลีโอ จึงทำให้เขานั้นเริ่มมีปากเสียงกับแอม เพราะว่าแอมนั้นพูดเรื่องหนี้ของลีโอ จึงทำให้เขานั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แอมจึงบอกว่างั้นเดี๋ยวเธอจะช่วยเอาไหม หลังจากนั้นทั้งแอมและลีโอก็ได้เดินแยกออกจากโต๊ะไป ตัวของแอมเธอได้มาที่รถเพื่อมาหยิบกระเป๋าเพื่อจะเอาปืนมาพกติดตัวเอาไว้ ซึ่งก็ทำให้แจ๊สปาที่นอนอยู่ในรถนั้นตกใจเป็นอย่างมากว่าแอมจะเอาปืนไปทำอะไร ส่วนตัวของลีโอก็กลับเข้ามาในห้อง แล้วก็มาเอาปืนไปเช่นเดียวกัน เหมือนว่าการทะเลาะกันครั้งนี้มันอาจจะต้องใช้ความรุนแรงกัน โดยที่ตัวของเอเธอร์นั้นไม่รู้เรื่องเลย เพราะเธอกำลังนอนหลับอยู่ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินย้อนกลับมาที่โต๊ะ ซึ่งก็ยังคงมาทะเลาะกัน พูดจาถากถางกันไปถากถางกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ของลีโอ ไม่เพียงแค่นั้น แอม เธอได้พูดขึ้นมาว่า เธอนั้นรู้เรื่องที่ลีโอนั้นชอบเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายอเล็กซ่าด้วย ซึ่งก็ทำให้ลีโอนั้นโกรธมาก เขานั้นตะโกนด่าแอมอย่างรุนแรง จนทำให้ทั้งสองคนนั้นหยิบปืนขึ้นมาสาดใส่กัน ซึ่งแอมนั้นก็วิ่งหนี จนทำให้เธอนั้นไปตกสระว่ายน้ำ และลีโอก็วิ่งตามมาจัดการเธอ หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าแจ๊สปาอยู่ตรงนี้ด้วย ด้วยความโกรธที่รู้ว่าแจ๊สปานั้นมายุ่งกับอเล็กซ่า เขาจึงเข้าไปจัดการแจ๊สปาอีกคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อตัวของอเล็กซ่าเธอได้เข้ามาเห็น เธอจึงคิดว่าเธอนั้นจะต้องกลายเป็นคนต่อไปแน่ เธอจึงรีบวิ่งหนีไป แต่ตัวของลีโอเขาก็พยายามขู่อเล็กซ่าว่าอย่าวิ่ง เขาไม่ทำอะไรเธอหรอก ซึ่งเสียงปืนมันก็ดังมากๆ จนทำให้คนสวนนั้นตื่น ซึ่งลีโอเขาก็เข้าไปกอดอเล็กซ่า แล้วบอกว่าไม่ต้องหนีเขา เขาไม่ทำอะไรเธอ แต่เธอก็ยังคงผลักลีโอออก แล้วก็วิ่งหนีไปอยู่ดี ขณะนั้นเองคนสวนเขาก็หยิบไม้มา แล้วก็มาจัดการกับลีโอจนล้มไป ขณะนั้นพวกคนงานของลีโอจะเข้ามาห้ามคนสวนเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมหยุด ตัวของอเล็กซ่า เธอตกใจเป็นอย่างมากและกำลังสติแตกจากเหตุการณ์ที่เธอได้เจอมาทั้งหมดหลังจากนั้นพวกลูกน้องของลีโอก็ได้พากันวิ่งหนีออกจากบ้านไปเพราะว่าตอนนี้ลีโอได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าตัวของคนสวนเขาก็ยังคงไม่ยอมหยุดเหมือนว่าเขานั้นเก็บกดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าลีโอชอบรังแกเขาและเรื่องราว Mahjong Nights คืนไพ่นกกระจอกก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในสามวันสองคืนที่เอเธอร์เนี่ยชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นไพ่นกกระจอกกันที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวกันเรื่อยๆนะครับผมตัวของอเล็กซ่าเนี่ยเธอไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าเธอนั้นกลัวพ่อเลี้ยงของเธอจนเธอนั้นอยากจะหนีไปแต่ก็มารู้ว่าแจ๊ดปาไม่ได้จริงใจกับเธออีกเขาเพียงแค่หลอกเพื่อต้องการสวัสดิเหตุเธอเท่านั้นจนทำให้อเล็กซ่าเนี่ยเกือบจะสิ้นหวังที่จะหนีออกจากบ้านหลังนี้แล้วแต่สุดท้ายแล้วจากวงไพ่นกกระจอกกลับกลายเป็นการปะทะคารมกันจนถึงขั้นต้องเกิดโศกนาฏกรรมกันขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยตัวของอเล็กซ่าก็จะมีอิสระแล้วเธอสามารถอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปได้โดยที่เธอไม่ต้องกังวลว่าลีโอจะมาทำอะไรเธออีกทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ได้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ